สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ พอดีเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ จากสาวหนองคายชาแนลนะคะ เป็นช่องมีโชคพารวยนะคะ เพราะว่าพาเข้าตลอดเลยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็เปลี่ยนรูปด้วยนะคะ จะได้เฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบมาเจอนะคะกับแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะ งวดที่แล้วให้71ออก417นะคะ ออก17นะคะค่ะ งวดนี้นะคะวันที่1เดือน3 66นะคะ ตามกันต่อนะคะ หลังเข้ามาแล้ว5งวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่6นะคะ ถ้าเข้านะคะ เลขวิ่งเข้าทุกงวดนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะคำเตือนสื่อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นอาจถูกจับได้ แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอขอบคุณค่ะ แนวทางของปู่โต้งนะคะ ก็ให้เข้ามาแล้วนะคะ5งวดติดนะคะ เลขวิ่งนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ติดตามเลขวิ่งปู่ให้ดีนะคะ ถ้าไม่ชอบในเลขชุด6ตัวนะคะ ก็จับคู่เอานะคะ ก็เอาเลขวิ่งนะคะ3ตัวนะคะ ไปหาจับคู่เอาเองก็ได้นะคะ ตามชอบเลยนะคะค่ะงวดวันที่16ธันวานะคะ65นะคะ วิ่งปู่ให้5 8 9นะคะ เลขในตารางนะคะ5 8 9 3 7 4นะคะ เข้าที่93นะคะค่ะ เข้าที่93นะคะ เพราะว่าเป็นชุดใหม่ของปู่นะคะ ก็เข้าทั้ง93นะคะ9339นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ หลังจากที่ห่างหายปู่นะคะ ไป3งวดนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะค่ะ ก็เลยมาติดตามปู่อีกทีก็วันที่16นะคะธันวาคม2565นะคะค่ะเลขวิ่งปู่ก็เข้าไปที่9นะคะ นี่คืองวดแรกนะคะสำหรับเลขวิ่งปู่นะคะ งวดนี้นะคะคือปู่ให้จับคู่เองนะคะ ก็คือเข้าไปนะคะ ทั้งจับคู่เข้านะคะ ให้ล่างนะคะ ออกบนนะคะค่ะ ก็อย่างว่านะคะเล่นบนล่างเลยนะคะเลขวิ่งนะคะ เลือกซื้อหาเลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ งวดนี้นะคะค่ะก็คือว่าปู่ให้เข้ามาแล้ว5งวดติดถ้างวดนี้เข้านะคะ งวดวันที่1มีนาคม2566เข้าอีกก็จะกลายเป็นงวดที่6นะคะ ติดตามเลขวิ่งปู่ให้ดีห้ามพลาดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะค่ะ ซึ่งนะคะซึ่งปู่บอกว่านะคะงวดนี้เนี่ยวันนี้นะคะ งวดนี้หรือวันนี้นะคะ ก็เอาเลขวิ่งปู่ไปก่อนนะคะ วันหน้าปู่จะให้จับคู่เองนะปู่จะให้จับคู่นะคะ ค่ะงวดนี้คืองวดที่2นะคะวันที่30ธันวาคม2565นะคะวิ่งนะคะบนล่างนะคะปูให้5 7 8นะคะเลขในตารางนะคะปูให้5 7 8 9 4 3ก็เข้าที่เลขวิ่ง2ตัวเลยนะคะ5กับ8นะคะชุดในตารางก็เข้านะคะเพราะว่าปู่จะให้6ตัวนะคะ ปู่ให้ในตาราง6ตัวนะคะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้นะคะก็เข้าที่2ตัวนะคะเป็นสูตรใหม่ของปู่นะคะ ก็คือว่านะคะถ้าไม่ชอบเลขในตารางก็ เอาเลขวิ่งปู่ไปหาจับคู่เองได้เลยนะคะเข้าได้บนล่างนะคะมีสิทธิ์มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะงวดนี้คืองวดที่2นะคะงวดวันที่30ธันวาคมนะคะ ค่ะก็ตามที่บอกนะคะถ้าเกิดไม่ชอบเลขวิ่งนะคะถ้าเกิดไม่ชอบเลขในตารางเอาเลขวิ่งไปจับคู่เองนะคะถ้าเกิดใครมี ตัวดีตัวเด็ดนะคะ ค่ะ ก็ออกที่58นะคะ ออกล่างที่58ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งปู่นะคะ ค่ะ งวดวันที่นะคะ พอปีใหม่มานะคะ ปีใหม่ งวดที่1ปีใหม่นะคะวันที่17มกราคม66นะคะเป็นงวดที่3นะคะเลขวิ่งปู่ให้นะคะ3 4 5นะคะเข้าที่เลขวิ่งนะคะ4แล้วก็5นะคะ ตัวนี้คืองวดที่3นะคะน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะคะแอดคิดว่านะคะ4ลงล่างนะคะอาจจะเป็น14หรือเปล่านะคะถ้าจำไม่ผิด14หรือ47นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ5นี่ขึ้นบนนะคะ ค่ะก็จะอ่านที่บอกนะคะเลข6ตัวเลขวิ่งนะคะ3 4 5เลขในตาราง3 4 5 8 6 2นะคะถ้าเกิดไม่ชอบในตารางนะคะให้นำเลขวิ่งไปจับคู่เองนะคะคือเข้าทุกงวดนะคะเป็นงวดนี้เป็นงวดที่6นะคะ ค่ะ วันนี้คืองวดที่4นะคะสำหรับแนวทางปู่โต้งนะคะวันที่1นะคะกุมภาพันธ์2566เลขวิ่งบนล่างนะคะปู่ให้2 3 7นะคะเลขในตารางนะคะปู่ให้2 3 7 5 8 9นะคะ ปู่จับคู่ให้นะคะ3 7 3 0 3 1 3 6 5 7 5 0 6 0 5 1 5 3 7 7 7 0 7 1 7 3นะคะเลขฝันปู่นะคะ1011ก็เข้าที่11นะคะก็ออก411ไปนะคะเลขล่างก็คือ92นะคะ9229นะคะในงวดนั้นนะคะพอดีแอดนะคะลืมบอกเลขในตารางก็เข้านะคะเลขในตาราง2 3 7 5 8 9นะคะเลข3ตัวโต๊ดนะคะปู่ให้นะคะ6 8 3 2 2 8 7 5 3 159 836 884นะคะก็คือเข้าที่บนล่างนะคะ92ล่างนะคะ11บนนะคะก็ออกในงวด411ไปงวดที่ผ่านมานี้เองนะคะ ค่ะก็ตามที่บอกนะคะก็เข้ามาแล้ว4งวดนะคะ4งวดติดๆเลยนะคะก็ตามที่บอกนะคะเลขวิ่งปู่ห้ามพลาดเลยนะคะเลขวิ่งปู่คือห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับแนวทางปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางปู่โต้งอำเภอเพ็ญคือตามที่บอกนะคะว่าห้ามพลาดนะคะ ได้ยินเสียงเด็กร้องลูกร้องนะคะสงสัยงวดนี้ปู่ก็อาจจะเข้าอีกนะคะยังไงก็ติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะ ค่ะ รับรองนะคะว่าช่องแอดนะคะให้ก่อนหวยออกนะคะให้ก่อนหวยออกไม่ใช่ให้หลังหวยออกอย่างที่ ทุกคนเข้าใจนะคะก็ถ้าไม่เชื่อนะคะก็กดย้อนดูได้เลยนะคะ ย้อนดูวิดีโอได้เลยนะคะว่าถ่ายทำวันไหน ยังไงอะไรยังไงนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะก็ย้อนดูได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ถ่ายก่อนหวยออกนะคะ ค่ะ ก็เข้าเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดนะคะเยอะเป็นเยอะน้อยเป็นน้อยอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวเดียวเน้นๆนะคะนั่นก็คือเลขที่คุณชอบนะคะหรือว่าคุณก็มาทำเอาเองเลยนะคะสำหรับแนวทางนะคะ งวดวันที่16กุมภาพันธ์นะคะปู่โต้งนะคะอำเภอเพ็ญนะคะปู่ให้วิ่งนะคะบนล่างนะคะ379นะคะเลขในตารางนะคะ379 158นะคะก็เข้าเลขวิ่งไปที่7นะคะ71เข้าเลขในตารางนะคะก็17ด้วยนะคะ17ก็เข้านะคะ ค่ะ ก็นะคะปู่จับคู่ให้นะคะ15 18 19 11 35 38 39 31 75 78 79 71 95 98 99 91ก็เข้าไปก็ให้ไปที่นะคะ71นะคะเลขจับคู่ให้ก็71ออก417นะคะเลขในตารางก็เข้าเลยนะคะ17นะคะ ค่ะ งวดนี้นะคะคืองวดที่5นะคะงวดนี้นะคะเป็นงวดที่5นะคะสำหรับวันที่16กุมภาพันธ์2566นะคะก็เข้ามาแล้วนะคะ5งวดติดนะคะปู่ให้มาแล้วนะคะ5งวดติดเลขวิ่งนะคะ3ตัวนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะรับรองเลยนะคะว่าเข้าแน่นอนถ้าไม่ชอบในนี้ก็ไปหาจับคู่เองนะคะ งวดนี้นะคะเป็นงวดวันที่1มีนาคม2566นะคะเลขวิ่งบนล่างนะคะปู่ให้4 5 8นะคะเลขในตารางนะคะปู่ให้4 5 8 7 3 9นะคะคือนะคะปู่ให้ไปหาจับคู่เองนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะตัวที่ติ๊กไว้ให้นะคะน่าจะจับคู่เอาหรือเปล่านะคะหรือยังไงนะคะก็จับคู่มาได้4 5 4 8 4 7 4 3 4 9 58 57 53 59นะคะ87 83นะคะ89นะคะหรือว่าจะเป็น73 79 93นะคะก็จับคู่ได้เลยนะคะค่ะรอดูนะคะชุดเต็มนะคะของปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะที่ปู่จะให้นะคะ